ในสิ่งที่ขอ นะฮะให้สำเร็จสมประสงค์นะครับเสร็จแล้วก็ผูกเอาไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะตรงที่ทางวัดได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้ นะครับ นะ
วันนี้ก็เป็นอีกวันนึงนะครับ ที่ลุงพลพามาที่วัดถ้ำแจง ก็ เห็นไหมครับพญานาค มากับแม่บ้าน
ธูปผ้าแดงด้านในเลยจ้ะ นะด้านขวามือเลยนะจ๊ะตรงโต๊ะบายสีเลยจ้ะ นะหยิบได้เลยจ้ะนะคนละหนึ่งชุดหนึ่งชุดนะธูปหนึ่งกำผ้าแดงหนึ่งผืนนะครับหยอดตู้ทำบุญตามกำลังศรัทธานะจ๊ะ นะส่วนพานบายสีนะครับก็ตามป้ายเลยนะพี่นะ ส่วนห้องน้ำห้องสุขานะฮะก็จะอยู่ด้านท้ายสุดนะฮะของลานจอดรถ นะครับสำหรับห้องน้ำห้องสุขา นะครับส่วนอีกที่หนึ่งนะฮะก็จะอยู่ด้านข้างนะขององค์พ่อปู่ นะครับ สะดวกตรงไหนนะก็เชิญได้เลยจ้ะ ธูปผ้าแดงด้านในเลยจ้ะแม่จ๋าด้านขวามือเลยนะจ๊ะ
ข้างบนเนี่ยเป็นไงเป็นไงเป็นไง ตัวเบ้งเลยป่ะ <laughs> ขึ้นไปเลยนี่นะ อันนี้ข้างล่างในก้อนเมฆนะเป็นก้อนเมฆเป็นขี้เมฆนะ เดี๋ยว ก็เป็นรูปของพญานาคนะครับเพชร คีรี ลุงพลมาตั้งแต่ตอนนั้นกำลังปั้นตอนนี้เป็นสีเป็นสันเป็น พูดง่ายสมบูรณ์แบบไปอีกระดับหนึ่งแต่ก็ยังไม่เสร็จดีนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณ พระราชพิธีของ สถานที
ครับ
่
นะหากท่านที่สักการะขอพรหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับก่อนจะไปใกล้จะกลับ
เป็นประติมากรรมของ ชาวเพชรบุรี
นะก็อย่าลืมแวะเวียนนะครับขึ้นไปไหว้พระประจำวันเกิดกันก่อนนะ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะหลังคาสีแดงนะครับที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่าน
ตัวใหญ่ครับ คนปั้นก็ลุงพลรู้จักครับอยู่เป็นคนอุบลจังหวัดอุบลราชธานีที่มาทำ
นะครับที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ก็จะมีพระประจำวันเกิดนะเป็นพระแก้วมรกตปางนาคปรก
นี่คุณ เหรียญพระเหรียญเพียบเลยเนี่ย
นะและก็ยังมีรูปนิมิตให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิด
นี่เห็นไหม เนี่ย
หรือว่าท่านอยากจะทำบุญถวาย
โอ้เขาติดกาวไว้นี่หว่า
ทานเปลี่ยนไปเปลี่ยนสี นะครับก็ขอเรียนเชิญนะที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่าน
พญานาค วัดถ้ำแจงอำเภอชะอำ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ลุงพลมา วันนี้ว่างครับหยุดไม่ได้ขายของ นี่แหละครับ ก็มีบายสี เนี่ยที่เขาเอามาบูชา วันที่เขามีการจัด
ชอบตรงไหนชอบมุมไหนนะครับก็ถ่ายรูปเก็บไว้ดูเป็นที่ระลึก
ทำพิธีกรรมนะครับ รำบวงสรวงก็จะมีอยู่เป็นประจำปีนะครับ
นะว่าครั้งหนึ่งเราเคยได้มาสักการะขอพร นะครับองค์ปู่ นะพญาศรีเพชรคีรีมหามุนีศรีสุโธนาคราช นะครับณ วัดถ้ำแจงตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นะซึ่งมีความสูงจากพื้นดินนะ31 เมตร มีความยาวของลำตัว นะครับก็ยาว 227 เมตร
ไปไหนแล้ว
ส่วนความกว้างรอบลำตัวองค์ปู่นั้นก็กว้าง
อยู่นี่
2 เมตร นะครับเป็นองค์ที่ใหญ่ที่สุดนะครับในประเทศไทยนะซึ่งใช้ระยะเวลาการดำเนินการก่อสร้าง
เดี๋ยวแป๊บเดียว
ไม่ได้เอาผ้าแดงมาผูกบ้างเรา
โอ้ยไม่ต้องผ้าแดงผ้าเดิงอะไรต้องหรอก
เนี่ยเอามาผูกไว้มากมายนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนนี่ตรงนี้คุณยืนหน้าประลัมพิธีเนี่ยหน้าเนี่ย นี่มายืนหน้าโต๊ะเลยเดี๋ยวใส่ให้
เอ้ย ยังเดี๋ยวก่อนอยู่ที่พญานาคนี่ เดี๋ยวคน อยู่กับเดี๋ยวก่อน อยู่ที่ถ้ำพญานาค
คำว่าท่านแจง
วัดถ้ำแจง แต่พลพามาเที่ยววัดถ้ำแจง
เอายืนแป๊บเดียว มีภาพให้เห็นหัวพญานาคหน่อย
แล้วก็อยู่ตรงกลางเลยโลกัน ขึ้นไปอีกไหม เออขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งปะ ติดปะทีเนี้ยได้ปะ แม่อยู่ข้างหน้าหนูเลยเออได้แล้วจ้ะแม่ ได้ไหม
เรียบร้อย
มันมองมืดๆในกล้องนะพี่นะ
มันมองตรงนี้มันมืดจะไปดูผมไม่ได้เปิดแสงสว่างมันหมดนี่เข้าใจเปล่า
เห็นตั้งแต่เริ่มสร้าง สร้างเสร็จเพิ่งเคยมา
มันจะเห็นตั้งแต่เริ่มสร้าง แต่หลวงตาดำยังไม่ตายที เอา342
เอาสิ
ซื้อดิ
บอกก็ได้ฉันซื้อมาแล้ว
อ่ะ <laughs> ไม่เอา แป๊บเดียว
แผ่นเดียวไงสวย
ไม่ใช่นี่มันฟังไม่ถึง50ประมาณ50 เซน เอาขนาดนี้ไหมหรือใหญ่กว่านี้
เอาใหญ่อันนี้หน่อย
ไป คุณเข้าใจแบบลอตเตอรี่นี่เดี๋ยวแบบที่เขาออกข่าวว่า จะไปซื้อที่ร้านเราตามร้านเขาเจออย่างนี้เราคุณจะไปเจอถ้าเกิดมันไม่ใช่ขึ้นมามันเป็นก๊อปปี้มาเราอดแดกกันทีเนี้ย มันไม่มีหลักฐานไม่มีตัวตนยืนยันไง มันไม่แน่นอน มันไม่ได้มาเช่าทุกวันนะ พวกนี้มันรับเข้ามาขายอีกทีนึง
ขายได้อยู่
มีน้ำเหรอซื้อน้ำกินทีวะ
ปิดกันดิ